โดนแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปลาช่อนนะครับ ก็ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ ไซส์ป๊อกๆ ก็กัดกบยางนโชคอ่างทองนะครับ ขนาด 4.5 เซน ก็ตัวนี้เป็นรุ่นมีขานะครับ แต่ว่าผมถอดขาออกไม่ได้ใส่ครับ เพราะว่าหมายนี่ค่อนข้างรกครับ ถอดขาออกมันจะค่อนข้างตีได้ค่อนข้างเนียนกว่าครับ แต่ถ้าใส่ขานี่ก็ต้องตีน้ำที่มันค่อนข้างโล่งนะครับ ขามันจะเตะน้ำครับ เรียกร้องความสนใจจากปลาได้ดีมากเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กบยางนโชคอ่างทอง ไม่มุดน้ำไม่หงายท้องครับ สุดยอด